สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ หรือว่าสวัสดีค่ะเมอร์นี่ก็มางากับนาวแก้วเจงตุ้งแทงเมืองเก่ายาวค่ะเมอร์นี่นาวแก้วตีป้าปีปีน้องๆเฮานั่นกะต้วยการเอ่อไปซองผลิกรรมหรือว่าของกับบานของเฮาค่ะแล้วเป็นสร้างเฮาต้องไปซองไปตามแล้วเป็นสร้างเฮาโหลอะไรไป ก็เปยซังไปตัวจอมกันค่ะสำหรับวันนี้น้องแก้วก็จะพาทุกคนนั้นไป เอ่อถ้าภาษาเชียงตุงเราจะเรียกว่าไปซองผลิกรรมนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คล้ายๆเหมือนไปไปเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ คือเอ่อก่อนที่ที่จะบอกนะคะ ก็เอ่อเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดนะ ว่าเอ้ยทำไมต้องไปแบบว่าแบบนั้นด้วยเออน้องแก้วเลี้ยงผีหรือเปล่า หรืออะไรยังไงแล้วสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะคะทุกคนต้องสงสัยแน่นอน คือสาเหตุมันก็มาจากนะคะ คุณพ่อของน้องแก้วไม่สบายนะคะ มาก็หลายสัปดาห์แล้วเหมือนกันนะคะ คือคุณพ่อรู้สึกไม่ค่อยโอเค คุณพ่อก็จะอยากจะนอนอยู่ตลอดเวลา อยากจะนอนหลับอยู่ตลอดเวลา แล้วท่านก็มีอาการปวดเอวด้วยนะคะ แล้วเออเนาะไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็คิดว่าคุณพ่อไม่สบายก็เลยพาไปหาคุณหมอ แล้วก็คือพาไปหาก็อาการก็เหมือนเดิมอะแล้วก็พอไปซื้อยามาให้กินก็เหมือนเดิม อาการก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ เราก็เลยมีการไปดูดวงนะคะ พอไปดูดวงเขาก็บอกว่าคุณพ่อไปไปผิดเจ้าที่เจ้าทาง คือไปผิดเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยคล้ายๆเหมือน คุณพ่อเอ่อไปผ่านที่ที่แห่งนั้นที่มีเจ้าที่เจ้าทาง แล้วเจ้าที่เจ้าทางเอ่อคนนั้นน่ะเนาะเขาอาจจะทักคุณพ่อว่าเอ้ยทำไมเธอถึงมาบ่อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าน้องแกก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วเราก็จะมีการเอาเอ่อเครื่องเส้นไหว้ไปเส้นไหว้ท่านเพื่อให้ท่านนั้นเอ่อคล้ายๆเหมือนอโหสิกรรมหรือเปล่าน้องแกไม่แน่ใจ ถ้าถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็เอ่อที่จะไป ที่จะไปวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่น้องแก้วก็จะขอบอกก่อนว่าน้องแก้วจะขอถ่ายแค่พิธีกรรมที่บ้านนะคะเอาพิธีที่บ้านเนาะแต่น้องแก้วจะไม่ไปนะคะ ตอนที่ไปเอาเอาไปเส้นไหว้เนี่ยคือมันก็จะมี เหมือนทางไทยนั่นแหละ ก็จะมีมีผีมีอะไรมาเยอะมาก เออเนาะเราก็น่ากลัว <laughs> แล้วก็เลยขอไม่ไปนะคะ ขอแค่ดูพิธีที่บ้าน แล้วพิธีนั้นอ่ะ เราก็จะเราจะมีการทำสองอย่างนะคะทุกคนคือเอ่อไปซองผลิกรรม แล้วก็เราจะต้องไปเอ่อไปหยาดน้ำให้เอ่อญาติญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปด้วย เราจะต้องทำสองอย่างในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องแก้วจะพาทุกคนนั้นไปไปดูไปดูดีกว่า ไปดูดีกว่าว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ไปดูดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ แค่พูดมันก็ไม่เห็นภาพอะเนาะไปเลยค่ะทุกคน
เลยที่เวลาวันหลอกไอ้คำค้าวันนี้ยามอยู่ที่มือสองมือต่ำปันทุเจ้า เป็นขมูลเขาปองเป็นที่นี้ก็ได้นำเราก็หอมมือนี่ที่ไปปันทุเจ้ากินหมู่วันนี้ยามนี้สุหายเจียวเขียนอยู่ในวันนี้ยามนี้เด้อใจเกี่ยวหลุดผมอยู่ที่จริงบ้านเลย อยู่ไอ้ผู้ติงหมอตีสี เออตั้งยังหานี่ก็ตั้งวันหลอกนี่ก็มาหับมาตูเหมือนวันนี้ยามนี้เด้อ
อันนี้แต่เรามีสักไป มีข้าวมูลข้าวปองข้าวเหล้า อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำบุญที่วัดอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อจะบอกว่าไปหยาดน้ำเนาะก็ให้กับญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะคะ แล้วตอนนี้ก็มาถึงที่วัดแล้วนะคะ ก็อันนี้คือมาหยาดน้ำเนาะก็จะบอกว่าเอ่อมีสองแบบนะคะที่ทำในวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการมาหยาดน้ำที่วัดให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วของเรานั่นเองค่ะ คือน้องแก้วก็จะมาชี้แจงนะคะว่าที่ถ่ายที่บ้านตะกี้เนาะทุกคนก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยเออเขาทำอะไรกันทำไมต้องทำนะคะ อันนั้นก็จะเรียกว่าเอ่อผลิกรรมหรือว่าของกับบานนะคะ อันนั้นก็คล้ายๆเหมือนเออเราไป ยังไงคุณแม่อธิบายหน่อยสิ เออ คล้ายๆเหมือนเราไป
ลบหลู่เขาไง ก็เลยไปขมาเขา
ลบหลู่เจ้าที่ เออเนาะ ลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในหมู่บ้านของเรา เราตัวเราเองอ่ะ เราอาจจะไม่รู้ว่าเราอ่ะไปลบหลู่ท่านเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่คือ มันทำเออเราก็ไม่รู้เนาะในเมื่อเราไม่รู้อ่ะ เราก็ต้องไปขมาท่านนะคะ แล้วทำไมเชียงตุงเราไปขมาเราต้องแบบว่า เออต้องมีแบบ คล้ายๆ เหมือนไปเลี้ยงผีเลยค่ะคะคุณแม่
ก็เขาก็เป็นแบบนั้นแหละขมา
<laughs> หรอ
อืม
ไม่รู้ด้วยแก้วไม่เคยรู้มาก่อนแล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกหรือเปล่าที่เคยเจอนะคะ ก็คือคล้ายๆเหมือนเราเตรียมเครื่องไปเซ่นไหว้ผีหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็คือเฮ้ยถ้าสมมุติว่าไปเซ่นไหว้นี้ เอ่ออะไรยังไง แล้วคนที่จะไปเซ่นไหว้ล่ะ จะต้องเป็นคนในบ้านเราไหมเออเนาะแล้วอันนี้เดี๋ยวน้องแก้วจะมาชี้แจงนะคะ ตอนนี้ก็คือขอเอ่อจะบอกว่า อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนเซ่นไหว้หรือเปล่าคุณแม่
ใช่นั่นมีเยอะ
อันนี้ก็ใช่เนาะ
อืมใส่ใส่หยาดน้ำให้คุณย่าตานาคุณย่าคุณปู่เขาที่เสียไปไง
<laughs> อืม อันนี้คือเขาเราหยาดน้ำให้กับญาติของเรา คือ
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ถ้าสมมุติว่าเราเราทำเอ่อการไปซองผลิกรรมเนี่ย เราก็ต้องหยาดน้ำด้วย เวลาที่เขาเอาผลิกรรมออกไปออกจากบ้านเราไป เราก็ต้องเอาเครื่องที่จะมาเส้นเอ่อจะบอกว่ามาตามหยาดน้ำเนี่ยเอาออกมาด้วยเหมือนกัน คือเราก็จะหยาดน้ำให้กับทั้งญาติพี่น้องของเรา แล้วก็คือให้กับเอ่อจะบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแก้วจะมาอธิบายรายละเอียดให้ทุกคนได้ฟังอีกทีค่ะ
งานลงทั้งกลาง
ติโกสาลกัมมังกตาปังกิริยามะมะกายนะวาจามานาส
ตุกกตุกคอนอันลาไปนั่น
นาวรัตนะตเยมาตาปิตาเอโกเอกปฏิปกิเนสพิจันตุ
ตุยจำ ตุยแปงตุยยี ไอ้ยีจุงห้อง
เอติปฏิปริราตนุสัพพิเทวานิวปมุนจันโตสุเวตาโหตุสัพพตาเอวังตุสัมปติสามิริยาเจ้าในขณิกหาไว้ว่าเป็นวันดีสิสุวาจยามังคลากาตา
มันหับใจตาสองผาสองฟ้าใจอยากขับรู้อยากขับรู้ ตุ้มช่วยก็เป็นเจ้าลูกเจ้าหลานของพระสา อยู่ที่กินหวานที่กินตายอยู่ที่ตั้งค่ะ
อันหญิงกันทอเสือดำเดือดกับวันในยามต่างหลายในคดีวันเกิดก้นไม้มีมนาสัทธาปาโซปาสิกาแห่งพระไตรรัตนาแก้วเจ้าสามหากันภูมินามปัญญาติจือว่า หัวออกใจเกี่ยววันออกมาเป็นเก้ากับว่าเมียพี่น้องวงศยติกาตั้งหลายมวลในจนกันโตแต่นอนนำมหาลัยยัง พัตตาโภจนากิลานาปัจจยตาเนนานาสัพพปฏิวลาตาตังลายมวลพวกนี้มาท้ายเป็นตั้งเก็บพระไตรรัตนาแก้วเจ้าสามภาการเดียวสันเจ้าอุทิศกุถานาบุญตั้งหลายมวลพวกนี้
เออ
หาไปหายังจะยาขาคุณและบุญลาขาคุณต่างสองฝ่ายสองฝ่ายอันไหนสุดที่ตายไปสู่ปาลาโลกกว่าไปนาแล้วร้อนหมดตนตัวมัน
ไปเป็นช่วยก็เป็นเจ้าลูกเจ้าหลาน ของพระจ้า
ไหลวางอารามานาจิตใจไปบอกจากในไปโต้ตองระหว่างจตุลาว่าอะไรก็เกิดเป็นผีเป็นผีอยู่ในฐานทำอย่างน้ำเด็กว่าสถานะตติไกลเลยแต่ไกลหมดแล้วหมดแล้วหมดยาอะไรกิน
ไป ดูละไปนั่นติสา อันนั้นไปตักมานะ ยา ก็เลยอยู่ด้านสัก
เสลานก็เลยก็จึงนาบุญตั้งหลายมันพวกนี้ไปจู้ไปจบไปเราไปถึงแม่หน่อยไปเรามายามเจ้าก็จึงอะไรบังเกิดเป็นข่าวเขาได้แรงไง
ที่กินหวานที่สวยสวยงาม อย่ายังตายพัดยังใจเด็กหลายอย่างมา อย่านั่นตั้งนะ
แม่หน่อยไปเรามายามควายก็จึงอะไรก็เกิดเป็นเสือได้พาแม่หน่อยไปเรามายามดาก็จึงอะไรนั่นแล้วก็ตั้งมูลเนื้อต้นตัวมันในกินในเสืออะไรโวลาผูกอะไรวนสียังที่ยาเขาเสือในวันยาสียังติดตัวอยู่อะไรสุสามการติ่งเตดีดี
ตาเตระดา จำในออกจำหนังหาย ตั้งใจ เขากับน้องมา ได้
ลาลดบอกกาตาตาดีกาบสัมพันธ์แห่งมันนี่มาลัยกะไรเกตพระเป็นนาวินที่ว่าพุทเทวาลาอยู่ในจันทร์พาจันทร์พาลงลาดวงเสรังก็เลยก็ถือไม้สิข้าง เทวพุทเทวาลาเจ้าตมีเตเจ้าลาเทียนภามาเนนามากุถาตังมุตังลามุนพงนี้ไปซื้อไปเติบไปต่อไปถึงอะไรเจียวกาเจียวเกเจียวหรืออะไรทั้งเต็มมานี่ลาปนุนั่งเหมือนไปลงก็ถึงอะไรมานาสายัง โลตาลังตนบ่มีพี่น้องวงศาธิกาทั้งหลายมุนอะไรจนกันวัดเสียงครบปีก็เรื่องกวางก็ยังพนางตั้งแต่เขาเจ้าข้อแม่ข้อข้อหนาสามสิบข้อไปนาห้าสิบข้อไปหลังสัพพะข้อเลเวน สัพพะเดงเกเนวัสัพพะเปติโลกาตั้งหลายมุนตั้งแต่ไปผู้สตากาลานิเตนเตดีตามคาถาปาลิวาตุคาโลกาพยาเวลาสุขสัตุตุปตาวานิกันตะลายาปิวินาสันตุ จาติจะสัจยสิทธิตนังลาภาสุติวะกังสุกังปลังสิทธิอายุจาวันโนจาภุกาวุติจยาสาวาสุนาวุเนนินามิยาสัมจกุติสาภาไปหายัง ยาติกาสัพพวังสาปเมปุยาตานาโกวาอุปสาเลโลตาพุนเทาเกมีสหายกังเข้าตาไปสู่ปาลาโลกาปนาไปโปอะไรจะแจงขังคนเป็นเก้า ปลายมีอะไรก็แจงขาคนเป็นแดงเส้นแจงขาคนเป็นขลาดนาเราในผ่าเมืองคอนจึงเออแล้วตอนไปเกิดเตพระสุสวัสดิ์องคันมาน้อยอายุร้อยพันปีสองวันนี้ตัวเสียงคือว่าจันพระหญิงเล่เมืองคอน ตียาจนมีเปียงยาเออไรไปแต่งตนไปคือว่าปัญจตาจัวรูปจุเรียสติโกเลวิกาลังโกนิโยมิสติติโกติตังหลายมวลพวกนี้ว่าพระเสืออะไรไปเกิดสะพานส่งความตายอย่างนี้นามอย่างสัมจากุติสาภาปยายัง
ลุงบุญ มันน้ำเดียวก็มันเดียวมันมาแล้วเปี้ยนให้ขังแล้วอ่ะ
สาปิสตาสนานาลาหลักสาสิตินสองติงโกลีตุมีกามีเบงโกลีเลตัวกรรมหาเวนวะไลหลานโกเลก็จึงเฮมาหาหลบตัวจากของขดเป็นเป็นอย่างเป็นเก่งกึ่งกว่ายาสนองต่อมือปลายลุน
มันที่ล่อเปี้ยนเลี้ยงอ่ะขังแล้วอ่ะ เออว่ะ มันแบบได้มากก็มาเอามันไปเถอะ
ขออยู่จำบนจ้าใจละข้าไว้กรรมในเวงเก่งบุญลางสถาไปตุภาวะจานั้นอย่าไรกาไรกาเต็นเตดีดีตามคาถาปาลีไหวกิจิพุทธกาปนามันตาปีหตายนากายนาวจามณีวาบุญยังโว อนุโมตันตุกนันตุภาลามุตตมังสเปเวลานุปมุนจันตุ โสเคตาหุนตุสาปาตายถาปริวะวุลาปาริวุตินิสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิสิตังปริตังตุมหากังกิปามิวะสัมมินตันตุสพเพปุรินโต สังกปะจันโตปนาราโสยถามณีโจติราโสยถาทิฏฐธรรมเวตานิยกัมมาพลังอุปจติเวตานิยกัมมาพลังอปลัมปลาเวตานิยกัมมาพลังโยติกาโล ปฏิกาเหตุการานิกว่าเป็นการาอังขิงกุณิงามยามดีแล้วของพระไตรรัตนเกียรติเจ้าสามพระกามีศีสาวันนิพระพุทธเจ้าเป็นเก้าเลพระชินาวุตา โลสิศีสาวันนิพระพุทธเจ้าเลตนตัวไลก็อีปันธรรมเมตตาวานีปฏิกัณหาการาวยังพัตตาโภจนากิลานาปัจจยตาเนนานาสัพพะปฏิวลาตังตังลายมุนพงนี้ ก็จึงวังเกิดเป็นมกกะพระราพ้นเกียรธรรมะจึงข้าสามสิ่งกล่าวคือวัติธาธรรมะเวตานิยาหญิงตั้งใจจึงเออภาคในปัจจุบันจานิยามเดียวปัจจติเวตานิยา ไปเต็มไปในภาคในพระวจาปนาปรัมปาราเวตานิยาเวทตมหานิลาปในอนากตา การานจะมาปายนานันเตียงเตดีดีเบาอย่าตือ
สาธุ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  แล้วตอนนี้น้องแก้วก็ไปกรวดน้ำที่วัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเอ่อก็พิธีกรรมนี้ก็ไม่รู้ว่าที่ไทยเขามีไหม แล้วความเชื่อของแต่ละบุคคลนั้นเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คิดพิจารณากันเอา แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าที่ไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็หนึ่งหมู่บ้านนะเราก็จะต้องมีแบบนี้แหละค่ะ ก็จะต้องมีสถานที่แบบนี้ <laughs> คือพาดิกรรมนะคะ เขาเรียกว่าพาดิกรรม หรือว่าของกับบาท หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็พานอยหรือเปล่า น้องแก้มไม่แน่ใจ ก็อันนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันที่น้องแก้วได้เจอแล้วก็ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะ ว่าประเพณีของเชียงตุงก็มีแบบนี้ด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ คือน้องแก้วก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าน้องแก้วเลี้ยงผีหรือว่าอะไรยังไงนะคะ มันไม่ใช่การแบบนั้น คือเราไม่สบายและเราก็ไปเซ่นไหว้เพื่อให้เขานั้นอโหสิกรรมให้เราเพื่อให้เขาเอ่อยกโทษให้เราหรือเปล่าน้องแก้วก็ไม่แน่ใจ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็เอ่อขอผู้รู้เนาะขอผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้เอ่อช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะว่าเอ่อเขามีแบบนี้จริงไหม แล้วเอ่อความเชื่อนี้มันได้ผลจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนไปดูวิวบรรยากาศมาเรียบร้อยแล้วก็จะต้องขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องโอแก้วด้วยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ไหมสูงค่ะ สวัสดีค่ะไว้งานกันในคลิปใหม่ทั้งค่ะบีบีน้องๆเขาค่ะบ๊ายบายค่ะ